สบายดีทุกคน เห็นครกกับสากอีนี่แม่นแล้วพี่น้องเฮาสิมาเฮ็ดกับข้าวสู่กินนะ นี่ กินพริก โอ้บ่แม่นเนาะมื้อนี้เฮาก็สิมาตำแตงรสแซ่บๆสู่กินเนาะเอาเผ็ดบ่พี่น้องซุมเจ้ากินเผ็ดบ่ใส่พริกแห้งเนาะพี่น้อง พริกศรีสะเกษเผ็ดขนาด นี่พี่น้อง ใส่พริกกระเทียมลงไปแล้วเราก็สิทำการตำต้องห้องซะก่อนเนาะ ก่อนจะตำบ่ต้องบ่ต้องแรงแห้งพี่น้อง เอาพอส่ำนี้เนาะละเอียดละเอียดบ่ต้องละเอียดแห้งก็ได้เนาะพี่น้อง วันนี้เราก็สิมา นี่ผักของเราเต็มสวนมื้อนี้เนาะสิมาปรุงรสตำแตงกันเลยพี่น้อง แป้งนัวลงไปพี่น้องแป้งนัวลงไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะแป้งนัวลงไปแล้วพี่น้อง นี่คือมะขามเปียก ใส่มะขามเปียกไปเนี่ยจักกันหน่อยนึงเนาะ นี่สูตรเด็ดของเราปลาร้าปลาร้ารสแซ่บของเราเนาะ ใส่ลงไปเลย นี่แนมทันบ่พี่น้องมันบ่ค่อยชัดเนาะ โอ้โห น้ำปลาแดกของเราสุดยอดบ่พี่น้องเราก็สิมาทำการหั่นมะเขือเทศลงไปเลยพี่น้อง นี่เบิ่งคลิปซาบนาก็สิบอกว่ามีแต่พากินเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นตาอ้วนเนาะบ่ต้องแปลกใจดอกพี่น้องว่าเป็นหยังยังอ้วนเนาะ กินเก่งนั่นเอง ใส่มะเขือลงไปนำพี่น้อง นี่ยังบ่พอเนาะมะเขือเทศเรา ใส่ลงไปอีกอืม พิเศษมื้อนี้เราสิใส่ กุ้ง ใส่กุ้งเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ใส่กุ้งสดลงไปนำเนาะ หน่วยสนับสนุนของเรามีอยู่แล้วมื้อนี้เนาะ มะนาวพี่น้อง มันเผ็ดเปรี้ยวจี๊ดไปเลยเนาะ อืม ออกรสเปรี้ยวหวานเนาะพี่น้องมันจั่งสิแซ่บบางคนก็บ่มักหวาน สาวบ้านนาจะกินเปรี้ยวหวานเนาะ นี่ ใส่กุ้งสดมื้อนี้เนาะพี่น้อง เห็นเขาเจ้าใส่ผักอันนี้ตำเรากุ้งสด เสียงเบาบ่พี่น้องนี่แต่เสียงพัดลมบ่จักเนาะ มาใส่ผักอันนี้ลงไป เพิ่นฮ้องผักอิหยังเกาะผักชี ผักชีฝรั่ง บ่เบิ่งว่าหน้าตาสิออกมาเป็นแบบใด อืมลืมอย่างหนึ่งพี่น้องเอ้ย ขาดบ่ได้เนาะเปรี้ยวหวานก็ต้องมีน้ำตาลนี่จักหน่อย แซ่บรสนี้แซ่บ จักหน่อยอยู่บ่จวกลงไปเนาะ อืม อืมเป็นจั่งใดพี่น้องหน้าตา เป็นจั่งใด เป็นตาแซ่บบ่หมักแตงเฮามาพี่น้องมื้อนี้ ไปสิมากินนำเพีย <laughs> เทิงใหญ่เทิงยาวเลยนะมื้อนี้ เราสิใส่เพียง ครึ่งหนึ่งเท่านั้นเนาะ <laughs> มันมันใหญ่โพด โอ้ลืมไปนี่พี่น้องสูตรเด็ดของเฮาทุกแม่น กุ้งเนาะมันต้องใส่กุ้งลงไปใส่กับเครื่องก่อนนะ รัดจังบอกว่ากินมื้อนั้นติดใจเอามาลองเอามาตำให้กินอีกเนาะ นี่ ใส่ลงไปเลย เห็นบ่พี่น้อง ใส่กุ้งสดลงไปเนาะ มีเครื่องเคียงนะพี่น้อง นี่หมูยอ หมูยอที่ทำการหั่นไว้แล้วเนาะ อืม แต่เครื่องเคียงนี่ก็สิเต็มครกแล้ว ซิมมันก่อน อืม เข้มข้น นัวได้ใจ <laughs> เป็นนัวหลาย ใส่มะนาวลงไปอีกพี่น้อง นี่ก็ถึงขั้นตอนสับแตงลงไปเลย บางคนก็บอกว่าแต่มันนะเออใจจะเห็ดแต่ขีบผ้ากินหลายหิวหิวหิว น้ำลายไหล <laughs> บางคนว่าเนาะ ต้องขออภัยเด้อพี่น้อง คลิปสาวบ้านนาก็สิประมาณนี้นะพี่น้องจะฝากเบื่อกันเด้อ มื้อนี้ก็เส้นเก่าเส้นเคยพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวสู่กินเนาะ ตำแตงกุ้งสด โอ้เครื่องเคียงเฮามื้อนี้ ทั้งมีทั้งหมูยอเนาะ มีทั้งกุ้ง เพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างมื้อนี้พี่น้องเดี๋ยวสาวบ้านนาสิลองตำใส่ปูอัดบ่ฮู้ว่าเป็นแนวใดปองก็บ่เคยกินจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ ลองมากินนำกันเบิ่งเนาะ ตำแบบนี้พอไปตำขายบ่พี่น้อง ไปสิมาซื้อเนาะ เต็มครกอันเนี้ย ใส่ลอง ตำสู่พี่น้องเบิ่งก่อน ว่า หน้าตาสิออกมาเป็นแบบใด อืม ฟังแต่เสียงครกเด้อพี่น้อง ยวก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  อืม โอ้โห พี่น้อง ตำแตงกุ้งสดของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่ามีหนึ่งอย่างนี่สิใส่อันนี้ลงไปนำ ถ้าเบิ่งว่ามันสิออกมาเป็นแบบใด ใส่ลงไปแบบนี้เลย <laughs> แล้วเราสิกินแบบนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ปูอัด ที่เราไปซื้อกะแล่มมื้อนั้นเนาะ เราไปซื้อกะแล่มอยู่อั่น <laughs> เดอะมอลล์ เราก็ได้ปูอัดมานำ เป็นสิ่งที่อยากกินพี่น้องเอ้ย รัดใจกั้นใจ ตัดสินใจซื้อให้กิน <laughs> แพ็คนี่ เป็นร้อย ร้อยกว่าบาทพู้นบ่จัก จำบ่ได้นะ ปูอัดแพงอยู่เด้อ แต่มันแซ่บ กินทีละหน่อยหน่อยก็พอ กินหลายมันเปลืองเนาะ อืม ชิมไปนำ แซ่บ ได้เวลาตักเสิร์ฟแล้วพี่น้อง อืม ขาดบ่ได้เด้นี่ ลืมใส่ขนมจีนเนาะ ลืมใส่ข้าวปุ้น เอามาซั่วใส่แหน่จักหน่อยเนาะ หรือกะตักเสิร์ฟกับอันนี้เลย ซั่วใส่จักหน่อย มันจะได้แซ่บ อืม หน้าตาของเราเนาะพี่น้อง ประมาณนี้ เสร็จเรียบร้อย เคาะโคก เคาะสาก เงียบบ่พี่น้องเอ้ย อยู่ เว้าผู้เดียวเนาะ หัวให้ฟังหน่อยพี่น้อง นี่ พร้อมเสิร์ฟแล้วทุกคน มาได้นะทุกคน พร้อมเสิร์ฟแล้ว ว้าว เนี่ย ตำแตงกลายเป็นตำซั่วแตงไปแล้วเนาะ นี่ โอ้โห อือหือ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย หอมหอม โอ้โห ยังไงพี่น้องหน้าตา มาลุยนำกันโหลดบัดนี้เนาะ เรียบร้อย แซ่บบ่แซ่บก็ฟังเสียงขูดโคกเนาะ ต้องตักเอาให้หมดให้เกลี้ยง นี่ อ่าตำแตงกุ้งสดยั่วๆจ้า นี่ เห็นบ่พี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจสาวบ้านนานี่เด้อพี่น้อง มาเลยมาลุยกันเลย นี่ ขอให้ทุกคนที่เขามารับชมคลิปเนาะพี่น้องเนาะทุกคนทุกท่านขอให้โชคดีมีความสุขพี่น้อง ไปแล้วเด้อบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นำเด้อฝากด้วยค่ะบ๊ายบาย